โอ้เยี่ยม
เสียงอะไรวะ
เฮ
เสียงกระหึ่มเชีย
้ ถึงเวลาถึง โบสีขาวครับโบสีขาว
อือหือเสียงกระหึ่ม
โอ้เสียงอะไรวะนี่เพื่อน
มันเปิดซะสุดเลยยิบหาย
โอ้
โอ้ เราจะพูดแบบนี้
มันบ้าไปแล้วพระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชี
เฮ้ย ฉันค้าง
เอ้าไม่ได้ค้างนี่เพื่อน
ต้องนังต้องจังต้องจังต้องจังจ้า เหลืออีก9 วิโอเคโอเคมันออกแล้วเฮ้ย
ฉันว่าสีขาวเป็น
สีชมพู
impostor นะ
เพราะมันเขียนว่าโหวตอะ
ไม่สีขาวก็
อาจจะนาว่าแล้ว
ไม่สีขาวไม่สีขาวก็เขียวอ่อนสิ
สีขาวไม่ได้เป็นแน่นอน
เอ้าจิ้
อ๋อเป็น
มถูกเฉยเยโต้ เชด
เช็ด
จิ้มถูกเฉยนะ จิ้มถูกเฉยทุน
เราจะพูดแบบนี้
โอ้โหเพื่อนจิ้มถูกเฉย
อ้าวเย่โอ้เย่เอ้าหายไปไหนกันหมดอะเหลือแค่3 คนเองอะ
เพิ่มกาย
พ่อกาย
FF ย่อมาจาก Free Fire สินะ
ใช่
ด็อกเตอร์ผมไม่อยากเจอข้าครับด็อกเตอร์ ผมไม่อยากเจอข้าด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ช่วยผมด้วยแอด
ฉันไม่อยากเจอข้า
ด็อกเตอร์แอดแอดด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์
มันกำลังจะโดนข้า
แอดแอด ด็อกเตอร์ผมมาแล้วด็อกเตอร์ เป็น crewmate นี่นา เปิด stream
ทำไมกูไม่ได้ทางที่มาทาง ตัวพวกเองจะแยกทางกันเลยเด้อ
ได้นะเพื่อนนะ
ถ้ามีคนฆ่านายนายบอกฉันแล้วฉันจะบอกว่ามันทำ เอ๊ะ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 เดะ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 สี สลัดสีเหลืองสลัดสีเหลืองสลัดสีเหลืองเอ้ย
ทำไมสีฟ้ามันวิ่งตามฉันมานี่
ถ้านายเจอข้าบอกฉัน
เฮ้ย ไม่เป็นไรมีกล้องวงจรไม่กลัวเว้ย ฆ่าต่อหน้ากล้องวงจรนี่แหละ บอกเลย มีฮาแน่นอน น่าจะซัมทริวจ้ะ ทิ้งขยะ เอ้ากดไม่ได้ โอ้โห ทากเยอะเหลือเกิน
กูอยากมี vision ฉันอยากมี vision ทักบ้างนะเพื่อน
ไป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  go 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 go
โอ้โหต่อสายไฟมันช่างตรงกันเหลือเกินสินะ โดนิเซ่มันช่างตรงกันเกิน เดี๋ยวเชื่อเลยนะเพื่อน
ใครมันเอารีโมทอะไรมาทิ้ง โอ้โห ไม่เสียดายเพชรเลยเหรอ เอ้า
อ้าว
อ้าว สีเหลือง ทำไมสีเหลืองเดสมอลเล่ <laughs> อ่ะ ตูเชื่อเลย <laughs> ผมเชื่อ
ผมว่า สีชมพูกับสีน้ำเงินในสองคนนี้ต้องมีใครบางคนต้องเป็น ก่อนนะเราเสียงดวงจำจีวะเขียวเปาะแปะกะทอดหน้าแวดพายเรือหอสาวสาวหนุ่มหนุ่ม
จะเปาะแปะ ถอดหน้าแว่น ถอด
ท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนสองเยี่ยมเยี่ยมมองมองทุกทองแล้วกรู สีชมพู
สีชมพูเหมือนกันเลย
<laughs> เอา
อ่ะเอา
ถ้าจิ้มถูกนี่บอกเลยว่า
เอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่
ถูกเฉย
แดบเลย อาจารย์ตัวแดบเลย
บอกแล้วว่าจิ้มถูกทุกเมื่อ
แดบ เจ้า
ทำอะไรก็มีแต่จิ้มถูก จิ้มถูกจิ้มถูก
รอคนมา รอคนมา
จิ้มถูกเนาะจิ้มถูกมาสองตาแล้ว
จีจีฮะ
เขามีแต่ GP
อันนี้จีจี
เอ้ยเขามีแต่ PG
แต่นี่
แต่บางครั้งก็เป็น
เหลือ
RPG เนี่ย
RPG ฮะ
RPG ก็
เงี้ยว
สุดท้ายมันเป็น PG เนาะ
RPG
ในเป็นคูเม นายต้องรีบ
สมมติว่าเราไปทำทากแล้วกันนะ ทำท่าไปทำทากหน่อยแล้วกันนะ ทำท่ามาทำทากอันนี้ <laughs> คนไปหมดยังวะ
อันนี้ถ้า
สีเขียว ฉันจะเล็งแกคนเดียว
คิดถึง
อ้าวหาย
คุณครูคิดถึงโลก
ผู้จะฆ่าก็ไม่ได้
ที่ฉัน
เชี่ยต่อหน้าเลย
ที่คงนั้นได้นั่งเขียน ผมเคยเป็นเด็กที่เกเรเสีย
อ่ะ
มีอยู่วัน
ปิด
หนึ่งกับอำไพคุณครู
ทำไปทำ
ตบปิด
กูยกความผิดไปสีเหลืองเพราะว่า
ไอ ไอไม่
ไอโอเคเอ้ย
ไอไม่
PG โอเค
เป็น
PG โอเค PG โอเค พ่อง
พ่อมึงตาย
พ่องไอ้สัตว์ คิดว่ามึงเก๋ามากเหรอ
กูเจอดาว ไม่อย่ามา
อย่ามา
ไม่เข้าไปดอก
อย่ามา
กูเจอดา
กูเริ่มเมาใหม่กูเริ่มเมาไมค์ครับละ stream Minecraft เยอะเกิน
กินเลย
stream Minecraft เยอะ ดีก็เล่น Minecraft เยอะเกินไปอ่ะแม่งเมา Minecraft เลยชิบหาย
โหใครดิเนี่ย
อ่ะโหวตสีชมพูหน่อยละกัน
กูโหวตไอ้ตุ้นแล้วกัน
อ่ะ เอาโหวตตัวเองนะ
กูโหวตมึง
แล้วทำไมกด
มันบักมันบักมันบักไอ้ตัวมันบัก
เฮ้ย
มันบัก
กูรู้แต่สีชมพูเป็น
มันบักไอ้ตูนมันบัก กูจะพามึงชนะให้ได้เลยนี่ไอ้ตูน
ไม่มีใคร ไปสอมเลยนะ
เดี๋ยวกูไปเองไม่ต้องดักตูนเดี๋ยวกูไปเอง
ไม่มีใครไปสอมเลย
มาตูน
มีคน
เดี๋ยวกูทำเองเพราะว่ากูเขียนชายเรื่องนี้อยู่
นี่ ทำไงวะกู มันตรงใช่ไหม
เสร็จแล้ว บอกเลยว่ากูมันเป็นเซียน
ลามก
นั่นเห็นไหมกูบอกแล้วถ้ามึงได้เป็น impostor หรือกูเป็น impostor น่ะกูแบกกูทำให้มึงชนะเลยแหละ
กูจะทำให้มึงชนะมึง
ถ้ากูได้เป็น impostor
แต่คนมึงจะขากูคนสุดท้ายเด้อ ขา
เออ ถ้ามึงมีขากูก็จะมีขามึง
แอดแอดหุ่นยนต์วิ่งเร็ววิ่งเร็วจัดเลย ตำรวจเฮ้ยตำรวจตำรวจมา
เพิ่มกาย
พี่พิ้วกาย
เพิ่มกายกลับมาแล้วนะเพิ่มกายคนเดิน
พี่พิ้วกาย
เพิ่มกายคนเดินกลับมาแล้วไอ้ตุ๊ด
H I ให้ ไฮ
ฮะเฮ้ย
ไฮ
ฮัลโหล ฮัลโหล
คูเมดเย้ เย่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 คูเมดเย่เย่
เฮ้ยจะมีโหวตกันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยสีเขียว สีเขียว เฮ้ยโดดต่อหน้ากูเลย
ไม่เป็นไร
สีเขียว สีเขียว โอ้กูเห็นสีเขียว
GREEN สีเขียว
วายวะ สีเขียวนั่นคือตัวนี้ไงกูเห็นมันโดดต่อหน้ากูเลยอยู่ไม่ก็โดด วับวับ
ทำไม yellow สีเขียว
สีเขียว เตรียมโหวตเลย สีเขียวเป็น what
ทำไม สีเขียว
จุด สีเขียว
มัน เอ็งต้องโหวตมัน ไม่งั้นมันเป็นสังคม
ที่แย่
ใช่ ใช่เหรอเอ็งกินเลสอะไรดี อาวีมึงโหลดอาวีมึงก็โหลดไม่ได้
แล้วเอาวีโหลดได้ไหมล่ะ
โหลดได้
เดี๋ยวกูจะลองโหลดดู
โอเค
<gasps> วัดเจ้าวัดเจ้าวัดเจ้าวัด เสมอ เสมอเฉยเลย เฮ้ยกูจะระวังสีเขียวไว้ พวกระวังสีเขียวไว้ สีเขียวไอ้ที่มันมีอันนั้นดูดซ่วมอยู่ข้างบน เราต้องระวังสีเขียวไว้ ถ้าสีเขียวมาเราเตรียมวิ่งเลย กำลังดาวน์โหลดไฟแท้ๆ
GREEN.
เอาสีเขียวออก เอายังปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโรนี่
Import TOR.
มาโรรามาโรนี่ ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด
VOTED.
What ใครเป็น impostor
GREEN.
มันคุยกันภาษาอังกฤษแต่นี่เป็นภาษาสเปนทุยไม่ใช่ ภาษาอังกฤษนั่นแหละ กูโหวต
โหวตสีเขียวโหวตสีเขียวโหวตสีเขียว
โหวตสีเขียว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 โหวตฮะ
โหวต โหวตสีเขียว
โหวตสีเหี่ยว ฮะสีอะไรนะ
โหวต
เย้ แล้วคุณจะเสียใจ
ทำไมไม่โหวตทำไมไม่โหวตกูล่ะทำไมไม่โหวตกูล่ะฮะทำไมมึงไม่โหวตกูล่ะฮะ เนาะ ทำไมไม่โหวตกูล่ะฮะ
เย้ เห็นไหมมันเป็นสีเขียว
คิดว่ากูเป็นคนชั่วนะ
โหก็บอกแล้วเป็นสีเขียว
คิดว่า กูเป็นคนชั่วนะ
เนอะ
สีโอเลนตริก โอเลนตริก
มากลายเป็นคนเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นหุ่นยนต์ก็ได้ มาละ10 คนครบไปเลย ไปเลย ไปเลย
พี่เสือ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 มาแล้วพี่เสือพี่เสือพี่เสือมาแล้ว
crewmate เถอะ เย่ crewmate crewmate เย่เย่
กูได้เป็นใครจะเป็นครูเมธกูละสิกูละสิกูละสิ
กู ฉันนะสิ ฉันนะสิฉันนะสิใคร
ใครได้เป็นหมา
มึงนะสิมึงนะสิ
ใคร
ใครเป็นพ่อมึง
มึงละสิมึงละสิ
มึ งนะสิ O2 O2 ใช่ใช่ห้อง O2
แม่เบส
ทำไมห้องนี้มันชอบกดกันบ่อยจังวะ
กูว่าออกดีกว่าวะ
ไปไปไป
ห้องใหม่ดีกว่า
สั่งห้อง
กูสั่งอีก
กูที่สั่งเอง
impostor หนึ่งคน กูสั่งเลยเลย
นี่ N S D V F F
N S
D V F F ชื่อห้องนี่เนาะ
D
V F F มาแล้วมาแล้ว มาโอเล่นจุย
มาตุนพวกเอง ที่มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมึงไปอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกูเอา หัวสัญญาณมาก่อน
วิทยุ
เปิดตรงนี้
วิทยุอันนี้วิ่งช้าอันนี้ก็วิ่งช้ามึงปั๊บสงสัยมันตามอารมณ์วิ่งเร็วก็วิ่งช้า
เดี๋ยวกูลองสั่งห้องวิ่งเร็วก่อนเด้อ
กูได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล
ที่ท้องเล
ลมพัดลมเพไปตามกระแสลมเฮ้ ยังไม่มีคนมาเลย แล้วก็วิ่งเล่นกันไป
พอเองเป็นเพื่อนกัน เฮ้ยห้องกูวิ่งโคตรเร็วเลย
เองเป็นเพื่อนกัน
ตัวมาในห้องกูไม่ละวิ่งเร็ว
เร็วแค่นี้กูพอใจแล้ว สีเขียว
กูต้องการสแกนกูต้องการสแกนกูต้องการสแกน สแกนกูต้องการสแกนมีสแกนไหมมีสแกนไหม สแกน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 
เจอแล้ว
อะไร
เจอ O2 ไม่น่าไปเช็คกล่องเลย <laughs> กล่องวิชัด หนวดปลาหมึกสีเขียวขอ ก็กราบลาแล้วกันนะว่าใกล้จะจบคลิปแล้ว มีคลิปยัง
กูไม่เล่นแมงแล้ว
จะปิดคลิปยัง อ่ะปิดเลยแล้วกัน